Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องนะครับผม รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมไปรู้จักกับการ์ดไฟ Vanguard โดยพี่ชินกันสำหรับวันนี้ก็มาในคอนเซปต์เรียกได้ว่าลูกผู้ชายจริงๆนะครับผม เพราะว่าวันนี้จะมาทำการแกะกล่อง review การ์ดทุกใบที่แถมมาในชุด VGT BT16-2 กล่องนี้นั่นเองนะครับผม กล่องนี้นั้นเนี่ยเป็นกล่องที่รวมความอำมหิตเอาไว้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น clan และลูกคามิที่มาพร้อมกับสาย Bowler แล้วก็ผมมีตัวเป็นสายตระกูลบิ๊กแบงนั่นเอง ที่ชกทีเดียวเลียวแถวหน้าหาย มีร่างคอสไลท์นะครับผม แล้วก็มีของเสริมอีกมากมาย มีกระทั่งโนวานะครับผมติดชื่อไรเซอร์ที่ทุกคนรอมานาน เมื่อไหร่ไรเซอร์มันจะเก่งนะครับผม ตอนนี้มันแก่ชิบหายแล้วนั่นเอง เอาไปเล่นกับตัวสไตร์นะครับผมจะหรือจะเสริมกับสายอื่นๆของภาค G เก่งหมดเลย รวมไปถึงมีสไปบาร์เทอร์ด้วยนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นหน้ากล่องเนาะอยู่ข้างๆหรือเปล่า มีข้างๆผมมันตัวหนึ่งนะครับผม แต่สไปในชุดนี้จัดว่าโหดอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็จำได้ว่าเคยมีการแข่งของแวนญี่ปุ่นในไทยอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบตอนนั้นยังไม่ถึงภาค G มั้ง ตอนนั้นน่าอยู่แค่ประมาณภาค 3 นะครับผมก็ clan สไปชนะไปนะครับผมด้วยตัวในกล่องนี้นี่แหละ เรียกได้ว่าโหดมากๆ โอเค มาดูรายละเอียดของกล่องนี้ก่อนนะครับผม กล่องนี้ชื่อ VGT BT16-2 นั่นเองก็เป็นกล่องที่มาพร้อมกับ BT16-1 Sing Safe นะครับผม ด้านหลัง ตรงนี้เขียนไว้ว่ามีนารุคามิ 16 ใบ โนวา 21 ใบ สไปบราเธอร์ 14 ใบ กล่องนี้เนี่ยเปิด 1 กล่องเล่นไม่ได้ เพราะมันเป็น booster deck นะครับผมซื้อ 1 กล่องเล่นไม่ได้แน่นอน และถ้าเกิดซื้อ 4 กล่องก็เล่นได้ แต่เล่นได้แค่ clan เดียวคือ clan โนวาเพราะว่าเป็น clan เดียวในกล่องนี้ที่ให้ trigger มาครบ แต่ถ้าเกิดเป็น clan นารุกับ clan สไปเปิด 4 กล่องเล่นไม่ได้นะครับผมต้องไม่เอา trigger จากชุดเก่าๆที่หรือจะชุดใหม่ๆก็ได้ยังไงก็ได้ มาเสริมให้มันครบ trigger แล้วก็จัดเล่นนั่นเอง ดังนั้นใครก็ตามที่ต้องการจะเล่นสายไรเซอร์โนวานะครับผมเปิดกล่องนี้4กล่องคุ้มค่าสุดๆ นั่นเองอ่ะโอเค งั้นเรามาเดี๋ยวดูชื่อชุดก่อนดีกว่านะครับผม จริงๆ ชื่อชุดมันก็คือ Legion of Dragon and Blade นั่นเองนะครับผม Dragon กับ Blade มี S ด้วยเมื่อกี้ลืมบอกเสียงเนาะก็ยังไงก็เหมือนกับชื่อชุดเดี่ยวซิงเซเวอร์นั่นเองนะครับผมเหมือนกับกล่อง BD 16-1อ่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะ review ของข้างในแล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นั้นเนี่ยคงจะขอ review แค่ 2 clan ก่อนนะครับผมนั่นคือ clan สไปบราเธอร์กับ clan นารุคามิเพราะว่า clan โนวาเนี่ยมีจำนวนเยอะมากมี 20 กว่าใบนะครับผมอาจจะ review ไม่ทันนะถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ขอลุย 2 clan ก่อนนะครับผมโอเค clan ที่ 1 กับ clan สไปบราเธอร์นั่นเองนะครับผมทั้งสิ้น 14 ชีวิตมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ใบที่ 1 ตัวเริ่มไซโครนออนนี่นั่นเองนะครับผมให้มา1ใบเป็นตัวเริ่มสำหรับคนที่เล่นตระกูล Legion นั่นเองก็ได้มาแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว Mega Trainer ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับผมคราวนี้มาดู trigger ที่ให้มาในชุดนี้บ้างนะครับผมก็จะให้ Draw Trigger นะครับผมเชียวเกอร์โพลีนั่นเองน่ารักเหลือเกินเป็น Draw Trigger ที่น่ารักมากนะครับผม Twin Tail หัวเหลืองนะครับผม mini skirt โอ้โหบูทยาวสีดำเทียเป็นชีลีเดอร์อีกครบเครื่องจริงๆนะครับผมเป็นการที่แบบฉันจะเอา Draw Trigger ใบอื่นทิ้งไปจะใส่ใบนี้ให้ครบสีนะครับผมและตามมาด้วย Heal Trigger นะผมอันนี้ก็โคตรน่ารักซะที่ไหนเลยเชียร์เกิลอาดาเลสนะครับผมเป็น Heal Trigger ที่เรียกว่าเปิดมาเช็ค heal แล้วแบบกูใช้แล้วกูจะอ้วกเองอะไรเงี้ยขออนุญาตยามนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีคนที่เป็นแชมป์เนี่ยขอไม่เอ่ยชื่อนะครับผมว่าผมไม่รู้จักเขาเพียงแต่ว่าเคยประทับใจในการเล่นของเขามาก่อนแล้วก็ประทับใจในคติของเขาด้วยว่าเขาชอบใส่ใบนี้ไปใบหนึ่งนะผมเป็นเคลสของเขา ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลละกันเพียงแต่ว่าก็มันเป็น heal trigger นะใครไม่มี heal trigger เอาไปใส่ได้นะครับผมโอเคนี่จะเป็นเกรดศูนย์ที่ให้มาทั้งหมดในชุดนี้นั่นเองของ Spike Battle ตามมาด้วยเกรดหนึ่งนะครับผมใบแรกเลยอันนี้เป็น Crystal Wall นะครับผมบารอนอามาดิอุสนั่นเองก็ Crystal Wall ก็ดีกับตระกูลคนที่เล่นLegion อยู่แล้วจะได้มีการลงหลุมไวๆนะครับผมจะได้ Legion ไวๆนั่นเองก็นี่เป็นที่ให้มาเกรดหนึ่งไปถัดมาครับผม Machine Gun Gloria นั่นเองตัวนี้ก็เป็นตัวแนว boost อีกหนึ่งตัวนะครับผมช่วยดึงเกมได้เยอะและสุดท้ายก็คือ Oasis Boy นะครับผมตัวนี้เน้น boost van เลยนั่นเองก็มีให้เกรดหนึ่งมา3ใบนะครับผมจริงๆแล้วชุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะเน้นไปทางตัวเกรด2เกรด3มากกว่าเพราะมันจะมี Legion มาเสริม deck นั่นเองอ่ะเกรด2มากดีกว่านะครับผมเกรด2ใบแรก Jumbo the Stun Gun ตัวนี้เห็นพลังน้อยๆเนี่ยแต่บางทีมันช่วยในเรื่องของการหงาย damage zone คุณได้นะครับผมใบนี้เป็นหนึ่งใบที่ดีมากเพราะว่าช่วยเติม soul ด้วยช่วยหงาย damage zone ด้วยเป็นหนึ่งใบที่ถึงพลังจะน้อยแต่ว่าช่วยทำให้เกมมันไหลลื่นได้นะครับผม เกรด2ไปถัดมาผู้เล่นทรงคุณค่ามิลาชแพนเทอร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวตี 12,000 ถ้าเกิด van เรา Legion นั่นเอง เกรด2ไปถัดมาตัวนี้เป็นวานิลาครับผมแต่ว่า Legion ได้แน่นอนเพราะว่าตรงนี้มีสัญลักษณ์อยู่นะครับผมมีขอบขอบ Legion อยู่ตัวนี้ Legion แน่นอนจ้ะนั่นก็คือดัตลี่มอนตี้นะครับผมตัวนี้ Legion ได้ โอเคเกรด2ไม่ถัดมาตัวนี้ก็มีขอบขอบเหมือนกันตัวนี้ Legion ได้แน่นอนนะครับผมตัวนี้คือ Silver Blaze เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งนะครับผมเป็นตัวที่บางทีเนี่ยเวลาเล่นก็สามารถใช้ปิดเกมได้นะครับผมอยู่ช่องเรียนนั่นแหละแต่ตีแรงมากเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งกาจนะครับผมแถมเป็นคู่เจียนด้วยเล่นได้ดีสุดๆและสุดท้ายนะครับผมตัวนี้อำมหิตมากกับ Frozen Orc นั่นเองตัวนี้เป็นสุดยอดท่าปิดเกมนะครับผมคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดมีทั้ง Silver Blaze และ Frozen Orc และ Counter Blast คุณพอนะครับผมหรือว่า soul คุณพอคุณสามารถทำโคปิดเกมอย่างโหดร้ายได้นะครับผมสุดยอดมากนี่จะเป็นเกรด2ที่ให้มาทั้งหมดในชุดนี้นะครับผมให้มา1 2 3 4 5ให้มา5ใบนะครับผม และตามมาด้วยเกรด 3 ต่อเลยเกรด 3 ก็จะมีให้แต่ตัวที่ Legion ทั้งนั้นเลยนะครับผม เกรด 3 ใบแรกดัตลี่นะครับผมโมเสสนั่นเอง ตัวนี้แน่นอนครับผมว่า Legion คู่กับตัวนี้ ก็คือเห็นชุดก็ใช่อยู่แล้วล่ะ กับดัตลี่มอนตี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Legion ปกตินะครับผมแบบที่ทุก clan มีการที่มันแอด10,000เดียวนะครับผมแต่คู่เจียนมันก็10,000เหมือนกัน แล้วก็ตีไปบวก 2,000 บวก 5,000 ตาม step นะครับผมนี่คือมีทุก clan นั่นเองอ่ะโอเค ต่อมานะครับผมเกรด3ไปถัดมากับ Emerald Blaze นะครับผม ตัวนี้นะครับผม Legion คู่กับ Silver Blaze นั่นเองก็จะมี Silver กับ Emerald นะครับผม พอ Legion ปุ๊บก็จะได้ภาพที่สวยงามนะครับผม คู่นี้เป็นคู่ที่เก่งกาจอีกคู่หนึ่งนะครับผม แต่ว่าตัวเกรด2เนี่ยจะเก่งกาจกว่าเกรด3ซะอีก เพราะว่าจะมีคนนิยมเอาไปใส่เสริม แล้วจะไม่ค่อยใส่ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม จะไปใส่ Break Ride ซะมากกว่า และเกรด3ไปสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือ Bloody Orc นั่นเอง นั่นนะว่า Legion กับ Frozen Orc นะครับผม คู่นี้ก็เป็นคู่ที่โหดร้ายเหมือนกันนะครับผม ส่วนมากก็จะเล่น combo Bloody Orc Break Ride Legion นะครับผม แล้วก็ spam Frozen Orc มาตีซ้ำๆๆไปเรื่อยๆ อาจจะตบท้ายด้วย Silver Blaze ก็ได้นะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่ถ้าเกิดการไม่เยอะพอ หรือว่าไม่เดี่ยวพอ หรือว่า damage เหลือไม่เยอะพอรับรองว่ามีสิ่งที่เรียกว่าไหลตายนะครับผมใน turn เดียวนั่นเอง ก็จะเป็นตัวปิดเกมของSpike Brother นั่นเองนะครับผม ดังนั้นใครก็ตามที่ชอบ Spike Brother ก็มีของมาเสริมมีแล้วเช่นเคย แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม เก็บไว้เล่นในอนาคตได้นั่นเอง ยังไงบูชิโร่ก็ไม่ทิ้ง clan ลูกเมียน้อยนะครับผม ถึงเขาจะอวยแต่ clan พระเอกก็ตาม โอเค เรามาถึง clan ถัดมานะครับผมกับ clan นารุคามินั่นเอง มีทั้งหมดกี่ชีวิตเอ่ย 16 ชีวิตนะครับผม เยอะมากๆ ตัวแรกนะครับผมกับ Brawler แห่งสิ่งมหัศจรรย์โคเทนโชนเองก็จะเป็นตัวเริ่ม support สาย Legion นะครับผม เกรด0อีกใบหนึ่งกับ Brawler Fighting Drago Kid นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มที่ support สาย Legion เหมือนกัน แต่ว่าจะ support คนละแบบ แต่เราก็นิยมจะใช้ Drago Kid มากกว่า เพราะความสามารถมันดีกว่านั่นเองนะครับผม ให้ตัวเริ่มมา 2 แบบนั่นเอง แล้วแต่จะเลือกใช้นะจ๊ะ trigger บ้างนะครับผม trigger ให้ Critical Trigger เพิ่มมา 1 ใบกับ Brawler พลังแห่งสวรรค์โยเซนนะครับผม ติดชื่อ Brawler แน่นอน แล้วก็จะมี Stand Trigger อีกใบหนึ่งนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยกับ Brawler กรองลบฮาโอกะนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็น Stand Trigger ที่มีเอฟเฟกต์ในการช่วย retire นะครับผม ก็โหดร้ายแน่นอน คือยังไง clan นารุคามิก็เน้น ทำลายระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลียฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะครับผมนั่นคือจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้นั่นเอง นี่เป็นเกรดศูนย์ทั้งหมดที่ให้มานะครับผม เกรดหนึ่งมาถัดมาโอเบนี้เก่งมากกับ Brawler พลองมืออาร์คนะครับผมจะตีเองก็ได้จะใช้ boost พลังก็ดี ตัวนี้เป็นหนึ่งใบที่เก่งนะครับผม เกรดหนึ่งใบถัดมา Brawler Drop Kick Wyvern นะครับผมโอเค เกรดหนึ่งไปถัดมา Brawler Ego ตัวนี้ก็ตัวเน้น boost นะครับผม boost ให้ Big Bang นั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเกรดหนึ่ง Brawler แห่งการข่มขู่โคเมนั่นเองจ้ะตัวนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนมือได้ครับผมค่อนข้างดี เกรดหนึ่งไปสุดท้ายนะครับผมกับ Brawler แห่งลำบากโทชูนะครับผมตัวนี้เป็นควิตเทนวอลนั่นเองคือในภาค Legion ละกันนะครับผมในภาค Legion เนี่ยส่วนมากก็จะให้ PG ควินเทนวอลมาซะส่วนใหญ่เพราะว่า support สาย Legion นั่นเองรวมถึงปลายภาค 3 มันไม่ได้ให้มาครบทุก clan ก็เลยมาออกชดเชยในภาค 4 นั่นเองนะครับโอเคมาดูเกรด 2 กันต่อเลยใบแรกนะครับผม Brawler พญานาคเคสรูนั่นเองให้มา1ใบ จริงๆมันก็ให้มาอย่างละหนึ่งเนาะจะพูดทำไมเนี่ย อ่ะเกรด2ไปถัดมาครับผม Brawler แห่งความรุนแรงชูคีนั่นเองตัวนี้ก็ใช้แก้ฝ่ายตรงข้ามได้ดีเหมือนกันนะครับผม เกรด2ไปถัดมา Brawler โยจินนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ใจร้ายเหมือนกัน และเกรด2ใบสุดท้ายนะครับผมมีสัญลักษณ์ Legion แน่นอนนะครับผมก็ Legion กับตัวหน้ากล่องอะไรกับBrawler Big Bang Slash Dragon นะครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งกาจมากนะครับผมใช้ปั๊มพลังปิดเกมได้ดีมากจริงๆก็ให้มา4ใบสำหรับเกรด2นะครับผมโอเค เกรด3ต่อเลยเกรด3ใบแรกนะครับผมกับ Brawler Head Brand of Greed นั่นเองนะครับผมตัวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมาก soul blast บวก 3,000 เมื่อตีธรรมดานะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะเกรด3ใบถัดมามีสัญลักษณ์ Legion ได้นะครับผมกับ Brawler Y Rush Dragon แต่เอ๊ะมัน Legion กับตัวอะไรทำไมไม่มีในกล่องนี้นะครับผมเขา Legion กับตัวจากกล่อง TD นะครับผมจากกล่อง TD 15 ก็คือ Legion กับตัวที่ตีแล้วบวก 3,000 นะครับผมถ้าติดชื่อ Brawler Vanguard กับ Brawler Y Fist Dragon นั่นเอง คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าเล่นนะครับผมค่อนข้างจะเก่งกาจเลยเพราะว่ายังไงเราก็ใส่ตัวนี้อยู่แล้วใครจะมาใส่ตัวนี้เสริมก็ได้หรือจะไปใส่พวกของการ์ดภาค G ก็ได้นะผมเล่นได้เหมือนกัน และตามมาด้วยตัวสุดท้ายนะครับผม Brawler Big Bang Knuckle Dragon นั่นเองเป็นตัวหน้ากล่องนะครับผมเก่งมากมีร่าง Cross Light นะครับผมซึ่งทำให้เก่งกว่าเดิมอีกแถมมีความสามารถในการต่อยแถวหน้าด้วยจึงเป็นตัวที่เก่งเก่งถึงเก่งมากนะครับผมเป็นตัว meta ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นคู่ Legion ของBrawler นั่นเองก็เป็น Brawler Big Bang Knuckle กับ Brawler Big Bang Slash Dragon เก่งทั้งคู่ครับร่าง Cross Light ทั้งของคือร่างสองทั้งคู่ก็เก่งกาจทั้งคู่เหมือนกันเป็นตัวที่ใครเล่นอารุตอนนี้ผมแนะนำเลยว่าควรจะเล่นสายนี้นะครับผมแล้วก็จะเสริมการสไตล์เข้าไปด้วยจะเจ๋งมากๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงไปเท่านี้นะครับผมสำหรับ clan โนวาเดี๋ยวไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย